สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงไม้ด่างมาแรงประจำเดือนกันยายนปี 2564 ค่ะและณขณะนี้นะคะก็เป็นปลายเดือนสิงหาคมแล้วนะคะทุกคนซึ่งในเดือนสิงหาคมเนี่ยต้องขอบอกว่ามีไม้ด่างนะคะหรือไม้ใบบางต้นเนี่ยโอ้โหที่สร้างประวัติการเลยนะคะก็คือมีราคาที่ปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองมีหลายตัวด้วยกันนะทุกคนก็พูดได้ว่าเดือนสิงหาคมนะคะเป็นเดือนที่คึกครื้นมากๆเลยนะคะสำหรับตลาดต้นไม้ด่างไม้ฟอกอากาศหรือไม้ใบนะแล้ววันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเดือนสิงหาคมเนี่ยเขาร้อนแรงกันไปแล้วนะคะเดือนกันยายนล่ะจะมีต้นไม้ด่างต้นไหนนะคะที่จะมาแรงหรือมาแรงอยู่แล้วนะคะในเดือนสิงหาคมในเดือนกันยายนก็ยังมาแรงอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งในวันนี้ก็จะมีมาประมาณ10 ชนิดด้วยกันนะคะทุกคนซึ่งต้องขอบอกก่อนว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเราเองนะคะไม่ได้มีเอกสารวารสารจัดอันดับใดๆยืนยันนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างจากนี้ไปนะคะก็สามารถมาแลกเปลี่ยนกันที่ใต้คอมเมนต์ได้นะคะเอาล่ะมาเริ่มกันตัวที่1เลยแล้วกันนะคะสำหรับไม้ด่างที่จะมาแรงอย่างต่อเนื่องต่อจากเดือนสิงหาคมนะคะในเดือนกันยายนต้นแรกนะคะขอยกให้ตระกูลซิงโกเนียมค่ะนั่นก็คือเงินไหลมาด่างขาวนั่นเองค่ะทุกคนเพราะอย่างที่ทราบนะคะตระกูลเงินไหลมาเนี่ยโอ้โหปลูกกันแบบว่าแทบจะทุกบ้านเลยนะคะและเมื่อก่อนเนี่ยแทบจะให้กันฟรีเลยนะแล้วพอเริ่มมามีกระแสของไม้ด่างเนี่ยเงินไหลมาด่างขาวนะคะก็เป็นหนึ่งในตระกูลนี้นะคะที่ได้รับความนิยมจากตอนแรกๆเลยนะคะที่เริ่มเล่นกันเนี่ยเขามีการขายกันนะคะ50 บาท60 บาทแต่ว่าเรามาเห็นในช่วงเดือนสิงหาคมค่ะทุกคนเงินไหลมาด่างขาวนะคะเป็นที่ต้องการแล้วก็ตามหากันมากๆเลยสำหรับนักสะสมนะคะแล้วก็พวกพ่อค้าแม่ค้าที่ซื้อขายไม้ด่างค่ะ ก็คือต้นนี้เลย เราก็มีเก็บกับเขาไว้เหมือนกันนะคะนี่เลยทุกคนเงินไหลมาด่างขาวนะคะต้นนี้เราก็ตั้งใจว่าจะเอาเป็นต้นตั้งแม่เลยนะคะเพราะว่า ลายของเขาออกมาแล้วแบบถูกใจมากๆเลยนะคะนี่ใบก่อนหน้าก็ฮาร์ปมาเลยนะคะใบใหม่ก็ฮาร์ปมาเลยนะคะทุกคนนี่เลย ซึ่งเงินไหลมาด่างขาวนะคะก็เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะคะโตง่ายเติบโตได้ไวด้วยค่ะทุกคนซึ่งสนนราคาณตอนนี้นะคะก็ตกใบละประมาณ500 บาทนะทุกคน ใบละนะคะ ถ้าขายยกฟอร์มกอแบบนี้เนี่ยก็อยู่ประมาณ 1,500 บาทขึ้นไปค่ะ ซึ่งในตระกูลซิงโกเนียมนะคะ ก็ขอแถมอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือเงินไหลมาด่างเหลืองนั่นเองค่ะทุกคนนี่เลย ซึ่งเงินไหลมาด่างเหลืองนะคะ จากที่ก่อนหน้านู้นนะคะ เคยซื้อขายกันอยู่ใบละประมาณ 300-500 บาท มาภายในเดือนสิงหาคมเป็นต้นมานะคะ โอ้โห ราคาพุ่งขึ้นมาใบละ 3,000 บาทเลยค่ะทุกคนและเชื่อว่าภายในเดือนกันยายนนะคะ คนก็ยังตามหากันอย่างต่อเนื่องค่ะ ด้วยราคาที่อาจจะปรับสูงขึ้นกว่านี้อีกค่ะ ของเราก็มีแอบเก็บไว้บ้างนะคะ แล้วก็ 1 ใบกับ 1 หลอดนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าสีจะออกมาได้เหลืองออร่าขนาดไหนค่ะ มาถึงต้นไม้ต้นที่2นะคะ ที่จะต้องมาแรงในเดือนกันยายนอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือฟิโลเดนดอน อะไรวะ เอาใหม่ นั่นก็คือฟิโลเดนดอนบูเบิลมาร์กหรือว่าเบอร์มาร์กนี่แหละค่ะทุกคนขาหรือว่าฟิโลด่างนี่แหละนะทุกคนนี่เลยเจ้าต้นนี้นั่นเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังตามหากันอย่างมากมายเลยนะคะ ต้องขอบอกว่าปลายปลายเดือนสิงหาเนี่ยโอ้โหร้อนแรงกันมากๆเลยนะคะ คนตามหากันอย่างมากมายเลยนี่เลยนะคะ นี่เลย เจ้าเบอร์มาร์กต้นนี้นะคะ ก็เป็นในตระกูลฟิโลนะคะ ซึ่งก็ได้รับความนิยมมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ก่อนหน้านู้นนะคะเขาก็ซื้อขายกันใบละ 500 บาทนะทุกคน แต่พอเข้าสิงหาคมนะคะ ราคาปรับสูงขึ้นนะคะ ณขณะนี้เนี่ยใบละไม่ต่ำกว่า 900 บาทนะคะทุกคน900 บาทขึ้นไปนะ และในเดือนกันยายนนะคะ คนก็ยังตามหากันอย่างต่อเนื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบใบเดียวหรือว่าแบบฟอร์มกอนะคะ ซึ่งฟอร์มกอเนี่ยก็จะมีราคาตั้งแต่ 2,000 บาทขึ้นไปนะคะ ทุกคน 2,200 2,500 3,000 หรือถ้าเป็นฟอร์มกอสวยๆใหญ่ๆเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะเอาไปขยายพันธุ์ต่อนะคะ ก็เป็นหลักหมื่นเช่นเดียวกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเป็นด่างขาวเนี่ยราคาก็จะปรับสูงขึ้นอีกค่ะ เพราะว่าด่างขาวเนี่ยจะเป็นตัวที่หายากค่ะสำหรับไม้ตัวต่อไปที่จะร้อนแรงในกันยายนนะคะ นั่นก็คืออิพินั่นเองค่ะทุกคนอิพิพริมนัมเพนตัมนะคะ หรืออิพิด่างขาวนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งอิพิของเรานะคะ ก็มีอยู่1ต้นด้วยกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเอาไปขึ้นหลักธรรมชาติแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ นี่นะคะทุกคน นี่ก็เป็นอีพิด่างขาวของเรานะคะ ที่เรานำเขามาขึ้นหลักนะคะ ทุกคนก็จะเห็นได้ว่าโอ้โหกำลังแบบว่าเริงร่าแล้วก็เลื้อยแบบว่าสนุกสนานเลยนะคะ แล้วก็แตกใบใหม่เนี่ย ถี่มากๆเลยนะทุกคนนี่เห็นไหมเขาลากเขาเกาะแล้วนะคะ ลากอากาศเกาะหลักแล้วนะคะ นี่เลย ซึ่งราคาของ EP นะคะถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ปรับตัวแบบว่าสูงขึ้นมากมายนะคะซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ซื้อขายกันอยู่ที่ใบละประมาณ 200-250 นะคะซึ่งปัจจุบันก็มีขายหลายราคาเช่นเดียวกันส่วนมากก็จะ300 บาทขึ้นไปนะคะแต่ถ้าเป็นใบใหญ่ก็คือใบฉีกแล้วอะไรแบบนี้ก็จะขายกันอยู่ที่ใบละประมาณหลักพันบาทขึ้นไปค่ะแต่ที่เรามองว่าภายในเดือนกันยายนจะร้อนแรงนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่า เคนภูมิภูมินะคะเจ้าพ่อต้นไม้ด่างเนี่ยแล้วก็เป็นดารานักแสดงชื่อดังได้ชวนคุณหมากปรินนะคะมาถือต้นไม้ค่ะและต้นไม้ที่หมากถือนั่นก็คืออีพินั่นเองค่ะทุกคนแต่เป็นอีพิฟอร์มใหญ่นะคะฟอร์มใบฉีกแล้วนะคะก็เลยเชื่อว่าไม่แน่นะคะคนก็จะตามหาอีพิกันอย่างต่อเนื่องค่ะที่สำคัญนะคะอีพินะคะเป็นไม้ที่ปลูกง่ายค่ะแล้วก็เวลาใบเขาฉีกเนี่ยจะมีความสวยงามมากๆเลยละค่ะคล้ายๆกับมอนสเตอร่านั่นเองค่ะมาถึงต้นไม้ต้นที่4นะคะที่จะร้อนแรงในเดือนกันยายนนะคะก็ต้องยกให้ตระกูลโคโลคาเซียเลยค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าตอนนี้โอ้โหตระกูลโคโลคาเซียนะคะคนตามหากันอย่างมากมายเลยแล้วที่สำคัญทำให้บอนตระกูลโคโลคาเซียเนี่ยราคาปรับขึ้นแทบจะทุกตัวแล้วนะคะทุกคนแต่ว่ายังมีตัวนี้นะคะที่คนตามหากันอยู่เหมือนกันนะคะกำลังแบบว่าร้อนแรงเลยนะคะและที่สำคัญราคายังไม่ไปดาวอังคารนะทุกคนเพราะว่าหลายๆตัวเนี่ยราคาเขาไปดาวอังคารหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวแม่อย่างหน้ากากฟาโรนะคะตอนนี้ราคาเนี่ยโอ้โหแค่ต้นลูกเนี่ยก็ประมาณ 15,000 16,000แล้วนะคะต้นแม่เนี่ยรู้สึกประมาณ 80,000 กว่าบาท 90,000 กว่าบาทก็มีแล้วนะคะทุกคนราคาจะเหยียบแสนแล้วไปดาวอังคารแล้วแล้วก็มีเจ้าต้นนี้ค่ะที่นะคะเขากำลังเป็นที่นิยมและราคายังจับต้องได้ค่ะทุกคนนี่เลยนี่ก็คือโคโรคาเซียเลมอนลามกิโก้นะคะหรือเรียกสั้นๆว่าเลมอนลามนั่นเองค่ะทุกคนนี่เลยตอนนี้ราคายังจับต้องได้นะคะก็ราคาอยู่ประมาณ200กว่าบาทนะคะ200 300ถ้าเป็นฟอร์มต้นประมาณนี้นะคะแต่ถ้ากอใหญ่เนี่ยก็เป็นหลักพันขึ้นไปค่ะทุกคน โคโลคาเซียเนี่ยเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะคะทุกคนชื่นชอบน้ำนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยไปหาดูได้เลยตระกูลโคโลคาเซียนะคะราคาปรับขึ้นหมดแล้วนะคะตอนนี้ถ้าใครนะคะที่ยังสามารถตามเก็บได้ก็หาเก็บนะคะแต่ถ้าตัวไหนที่มันไปดาวไปแล้วเนี่ยราคาแบบว่า ขึ้นไปแบบว่าสูงแบบว่าในระยะเวลาอันสั้นนะคะตามเก็บไม่ทันก็ไม่ต้องเสียใจนะทุกคนเอาเฉพาะตัวที่เราสามารถเก็บได้นะคะโดยที่เราไม่เดือดร้อนค่ะส่วนไม้ด่างตัวที่5นะคะก็ขอยกให้ตระกูลอโลคาเซียค่ะเมื่อกี้โคโลคาเซียไปแล้วใช่ไหมทีนี้มาตระกูลอโลคาเซียค่ะอโลคาเซียเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ร้อนแรงมากๆเลยนะคะในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเพราะว่าคนตามหากันเยอะมากนั่นก็คือตัวที่คนสามารถเล่นได้นะคะนั่นก็คือกระดาษด่างขาวนั่นเองค่ะบอนกระดาษด่างขาวนะคะเรียกได้ว่าเป็นตัวเริ่มแรกเลยแล้วกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะสะสมตระกูลอโลคาเซียนะคะซึ่งเราก็มีอยู่เหมือนกันนะคะประมาณ4ต้นนี่เลย ยังเป็นต้นเบบีอยู่เลยนะคะ แตกใบใหม่กันแล้วนะทุกคน นี่ก็คืออะโลคาเซียมาโคไรซอสนะคะ บอนกระดาษด่างขาว แทบจะเป็นบอนตัวแรกๆนะคะ ที่คนจะสะสมอะโลคาเซียเนี่ยเริ่มเล่นกันนะคะ และที่สำคัญตอนนี้ราคาปรับสูงขึ้นมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะไข่นะคะ ไม่ต้องพูดถึงต้นนะ ต้นเนี่ยถ้า ใบประมาณ 3 ใบ แล้วก็มี1ใบ 2 ใบ 1 หลอดแบบนี้นะคะ ราคาก็อยู่ประมาณ 2,500 ถึง 3,000 ขึ้นไปขึ้นอยู่กับลายนะคะ แต่ถ้าเป็นไข่ที่จะเอามาเพาะเป็นต้นนะคะ ก็ราคาปรับขึ้นมากๆเลย ตอนนี้ราคาไข่เนี่ยตกใบละ 2,000 บาทแล้วนะทุกคน และที่สำคัญหายากมากๆด้วยนะคะ และก็ยังเชื่อว่าภายในเดือนกันยายนคนก็ยังตามหากันอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่อาจจะไปเล็งหาซื้อไข่กันมากกว่านะทุกคน เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ ถ้าใครจะเริ่มเข้าสู่วงการอะโลคาเซียนะคะ ตัวที่เริ่มสะสมนั่นก็คือบอนกระดาษด่างค่ะทุกคน เพราะว่าราคายังสามารถเข้าถึงได้ แต่ณตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเข้าถึงได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าราคาก็โอ้โหปรับสูงขึ้นมากๆเลยนะคะ แค่เฉพาะไข่ก็ราคาหลักพันถึง 2,000 แล้วค่ะ ส่วนตัวที่สูงขึ้นนะคะ อย่างเช่น บอนหูช้างด่างเหลืองด่างขาวโอกินะคะ เซเลนอะไรพวกนั้นเนี่ยโอ้โหเขาไปดาวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นราคาที่ปรับสูงขึ้น คนที่เริ่มต้นอะโลคาเซียส่วนใหญ่ก็จะมองหากระดาษด่างขาว แต่ว่าณตอนนี้นะคะ ไข่แค่ไข่ของเขาก็มีราคาที่สูงมากๆ ซึ่งถ้าเทียบดูแล้วไข่ที่ยังไม่งอกออกมาเป็นใบที่เราเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะออกมาเขียวด่างหรือว่าเผือกนะคะ คนกลับนิยมหาซื้อนะคะ มากกว่าที่จะมาซื้อต้นแบบนี้ ทั้งๆที่สมมติต้นแบบนี้ราคา 2,500 บาท กับไข่นะคะที่มีราคา 2,000 บาท คนกลับไปเลือกซื้อไข่ มันก็แปลกเหมือนกันนะคะ แต่โดยส่วนตัวนะคะก็อยากจะแนะนำให้เลือกแบบที่ สามารถเห็นแล้วว่าเขาลายแบบนี้ต้นแบบนี้ค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงด้วยว่าถ้าไข่มันงอกมาแล้ว มันไม่ได้ด่าง มันเผือกมันเขียวนะคะ ไม่ตรงตามความต้องการของเราเราจะได้ไม่เสียเงินฟรีค่ะ มาต้นที่ 6 แล้วกันนะคะ ไม้ด่างต้นที่ 6 ที่จะต้องร้อนแรงอย่างต่อเนื่องในเดือนกันยายนนะคะ นั่นก็คือกลุ่มของเสน่ห์จันทร์นั่นเองค่ะ หรือโฮมาโลมีนานะคะ ซึ่งเสน่ห์จันทร์ตัวไหนที่เป็นตัวท็อปก็คงหนีไม่พ้นเสน่ห์จันทน์บุษราคัมค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นที่ต้องการของคนที่ สะสมเสน่ห์จันทร์มากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าราคาของเขานั้นจะไปดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เสน่ห์จันทน์บุษราคัมนะคะ มีความสวยงาม ใบของเขาเนี่ยจะมีความสวยงามมากๆเลย คือมันละมุนละไมส่วนใหญ่จะเป็นสายแบบว่า สายผู้หญิงนะคะน่ารักกุ๊กกิ๊กเนี่ยชอบสะสมกันมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสีพีชนะคะ สีเหลืองนะคะเลมอนนะคะ คือมันสวยมากๆ ซึ่งตัวเราเองก็อยากจะเป็นเจ้าของเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่อาจเอื้อมนะคะ เพราะว่าราคาแค่หน่อต้นเล็กๆ มีประมาณ 2 ใบนะคะ ราคาก็อยู่ประมาณ 4-5 หมื่นแล้วนะคะ ทุกคน หรือบางต้นเนี่ยที่ลายสวยแต่เด็กมากๆนะคะ ก็ใกล้ๆแสนเหมือนกัน ส่วนต้นแม่ไม่ต้องไปพูดถึงนะคะ โอ้โห ต้องมีเงินแสนค่ะ ถึงจะสามารถครอบครองบุษราคัมสวยๆสักหนึ่งต้นนะคะ แต่ว่าต่อให้ราคาสูงนะคะ ก็ยังมีคนที่ ตามหานะคะ แล้วก็อยากจะจับจองเป็นเจ้าของอยากจะเก็บมาสะสมไว้ในคอลเลกชันต้นไม้สักต้นนะคะ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่สวยงามมากจริง ๆ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ยังเชื่อว่าเสน่ห์จันทน์บุษราคัมนะคะ จะยังร้อนแรงต่อเนื่องในเดือนกันยายนค่ะ ซึ่งก็จะขอแถมเสน่ห์จันทน์ประกายดาวไปด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคนก็ตามหาเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างน้อยถ้าไม่ได้ครอบครองบุษราคัมนะคะ ประกายดาวก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่สวยงามยิ่งเป็นประกายดาวติดชมพูนะคะ ราคาก็จะปรับสูงขึ้นค่ะ มาถึงไม้ด่างตัวที่ 7 นะคะ ต้องขอบอกว่าไม้ด่างตั้งแต่ตัวที่ 7 8 9 10 เนี่ย 4 ตัวขึ้นไปนี้นะคะ จะเป็นไม้ด่างที่แบบว่าโอ้โหเขาติดลมบนไปแล้วนะคะ แต่ความนิยมนะคะยังไม่ลดลงเลย ตัวที่ 7 นะคะก็คือตระกูลมอนสเตล่าค่ะ เป็นมอนสเตล่าอเดนโซนีนะคะ ซึ่งเป็นตัว rare item อีกหนึ่งตัวนะคะ ที่นักสะสมเนี่ยตามหากันมากๆเลย ซึ่งราคาค่างวดนะคะ ก็ไม่ธรรมดาค่ะทุกคน 1 ใบนะคะ ก็คือหลักหมื่นขึ้นไปค่ะ 20,000 30,000 50,000 ขึ้นอยู่กับลายความสวยงามค่ะ ส่วนตัวที่ 8 นะคะก็ยังอยู่ในกลุ่มของมอนสเตอร่าค่ะนะคะ ก็ขอยกให้มอนสเตอร่าไทคอนอันโบนะคะ แล้วก็ออเลียเลยนะคะ ทั้ง 3 ตัวนี้เลย เพราะว่าคนยังตามหากันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ โดยเฉพาะออเรียเนี่ยคนตามหากันเยอะเลย หรือว่ามอนสเตอร่าด่างเหลืองนะคะ ทุกคน เพราะว่าเป็นไม้ที่หายากและราคาค่อนข้างสูงนะคะ ทุกคนก็คือณตอนนี้ก็ตกใบละเป็นแสนแล้วนะคะ ยิ่งมีข่าวแว่วๆว่าโอ้โหเมืองนอกเนี่ยเขาประมูลกันเนี่ยปิดไปเป็นแสนเลยนะคะสำหรับมอนสเตอร่าออเรียหรือว่ามอนสเตอร่าเหลืองนี้นะคะ ก็เป็นตัวที่หายากก็คือ rare item นั่นเอง ส่วนไทคอนกับอันโบเนี่ยก็ยังเป็นที่ต้องการอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าความคิดของนักสะสมไม้หรือมือใหม่ทุกคนนะคะ อย่างเช่นเราด้วยเนี่ยก็อยากจะมีมอนสเตอร่าสักต้นนะคะ ที่เอามาเลี้ยงไว้ในโรงเรือนไม่ว่าจะเป็นไทคอนหรือว่าอันโบนะคะ แต่ว่าณตอนนี้คนส่วนใหญ่ก็จะมองหาเป็นตัวอนุบาลหรือว่าไซส์เล็กกันมากกว่านะคะ ซึ่งก็มีขายราคาตั้งแต่ต้นละ 3,000 บาทขึ้นไปนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเป็นต้นใหญ่เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้วางข้อ 1 ใบใช่ไหมคะ ถ้าสมมติเป็นไทคอนเนี่ยก็ตกใบละประมาณ 3,000 4,000 ประมาณนั้นแล้วแต่ลาย แต่ถ้าเป็นอันโบเนี่ยก็ 6,000 ถึง 7,000 ขึ้นไปเลยนะคะ แล้วแต่ลายเหมือนกัน คนเลยมามองหาต้นเล็กๆ ไซส์เล็ก ๆ ที่เป็นไม้เพาะเมล็ดไม้เนื้อเยื่อนะคะ ที่มีราคาต่ำลงมาประมาณ 3,000 กว่าบาทขึ้นไปเนี่ยเพื่อหาไปเลี้ยงกันค่ะทุกคน ก็ถือได้ว่ากระแสของมอนสเตอร่านะคะ ยังดีอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะร้อนแรงไปเรื่อยๆ มาถึงต้นที่ 9 นะคะ นั่นก็คือก้ามกุ้งด่างนั่นเองค่ะตระกูลฟิโลเดนดอนนะคะ ซึ่งก้ามกุ้งด่างเนี่ยก็อีกนั่นแหละค่ะ ใครที่เป็นนักสะสมนะคะ หรือมือใหม่อย่างเราก็อยากจะมีก้ามกุ้งด่างเหมือนกันนะคะ ทุกคนก้ามกุ้งด่างเนี่ยก็จะมีราคานะคะ ใบละ 10,000 ถึง 20,000 บาทขึ้นไปแล้วแต่ลายนะทุกคนถ้าลายเทพๆเนี่ยก็โอ้โหสวยมากๆเลยละค่ะแล้วไม่ต้องไปพูดถึงฟอร์มกอใหญ่นะคะ ถ้าต้องการฟอร์มกอหรือว่าตั้งแม่เนี่ยคุณต้องมีหลักแสนเตรียมไว้เลยค่ะ แต่ว่านะคะก็มีทางเลือกเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหมีออกมาขายเยอะเลยนะคะ นั่นก็คือไม้เนื้อเยื่อ ไม้เนื้อเยื่อก้ามกุ้ง ไม่ใช่ธรรมดานะคะ ลุ้นด่างจะมีคำว่าลุ้นเข้ามานะคะ หรือไม้เนื้อเยื่อเพาะจากแม่ด่างอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งหมายความว่าเราซื้อมาแล้วเนี่ยอย่างต้นนี้เลยนะคะทุกคน นี่ก็คือก้ามกุ้งเนื้อเยื่อ จากแม่ด่างนะคะ ก็คือมันลุ้นด่างนั่นเอง เราซื้อมาเนี่ยนะคะ ก็เลี้ยงมาประมาณเกือบ2 เดือนแล้วเพิ่งจะได้ต้นประมาณนี้นะทุกคน ยังไม่เห็นความเป็นก้ามกุ้ง แล้วก็ยังไม่เห็นความด่างเลยนะคะ ทุกคน แต่ก็ คนก็นิยมหาซื้อมาเลี้ยงกันนะคะ เพราะว่าราคาเป็นต้นมันคือแพงมากนะคะ แต่ว่าราคาเนื้อเยื่อเนี่ยก็อยู่ประมาณ 300ถึง500 บาท แต่ก็ต้องรับความเสี่ยงว่ามันอาจจะไม่ด่างก็ได้นะคะ ซึ่งก้ามกุ้งด่างเนี่ยก็เป็นไม้อีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ได้รับความนิยมมาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเป็น rare item นะคะทุกคนและก็เชื่อว่ายังจะร้อนแรงไปต่อเนื่องค่ะ และก็มาต้นสุดท้ายนะคะ ต้นที่ 10 นั่นเองนะคะ ไม้ด่างที่จะร้อนแรงอย่างต่อเนื่องในเดือนกันยายน นั่นก็คือฟิโลก้านส้มนั่นเองค่ะทุกคนไม่ใช่ก้านส้มธรรมดานะคะ ฟิโลก้านส้มด่างค่ะ ถือว่าเป็นตัว rare item high-end เลยนะคะ ทุกคนที่ใครๆหลายคนก็อยากจะครอบครอง อยากจะมีสะสมไว้สักต้นในโรงเรือนนะคะ ทุกคนแต่ว่าสนนราคานั้นโอ้โห ไม่ธรรมดาค่ะ ตกใบละแสน up ขึ้นไปเลยนะคะ ก็แล้วแต่ขนาดนะคะ แล้วแต่ฟอร์มกอแล้วก็แล้วแต่ลวดลายความด่างบนใบด้วยค่ะทุกคน แต่ว่าให้เขาราคาสูงขนาดไหนนะคะ เขาก็ยังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องตลอดจนมาถึงวันนี้ และในเดือนกันยายนและในเดือนต่อๆไปก็คงจะยังนิยมกันอย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะ 1 เป็นไม้ที่หายากขยายพันธุ์ได้ยากแล้วก็โตช้านะคะทำให้ราคาของเขาเนี่ยปรับสูงขึ้นนั่นเองค่ะทุกคนแล้วก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมมากๆเลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ 10 ไม้ด่างมาแรงในเดือนกันยายนค่ะ ก็ต้องย้ำอีกนะคะว่าเป็นเฉพาะความคิดเห็นส่วนตัวของเราเท่านั้นนะคะ ใครที่มีความคิดเห็นแตกต่างจากนี้นะคะ หรืออยากจะเสริมตัวไหนเข้าไปเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้นะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ